สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ กระผมอดิศรเพียงเกษ ตอนเช้าๆครับ Good Morning ครับ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 พฤษภาคม 2563 เชิญชวนท่านทั้งหลาย มาออกกำลังกายกันนะครับ สุขภาพดี ดีไปทุกอย่างครับ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ไปฝากให้คนอื่นทำให้ไม่ได้ครับ แบบว่าให้ลูกชายไปออกกำลังแทนพ่อก็ไม่ได้ หรือให้ ลูกน้องไปออกกำลังวิ่งสัก10 กิโลแทนหน่อยนะวันนี้ไม่ว่างก็ไม่ได้ครับ ใครอยากได้กำลังสุขภาพแข็งแรง ต้องทำเองนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผม อยากจะคุยเรื่องที่ปลัดกระทรวงการคลัง นายประสงค์ ภูลธเนศครับ ความจริงท่านก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรหรอกครับ ไม่ได้ติดปากประชาชน ท่านชื่อว่า นายประสงค์ภูลธเนศ เป็นปลัดกระทรวงการคลัง เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสายข้าราชการประจำ ในกระทรวงการคลังครับ มีพี่น้องประชาชน ไปเขียนเรื่องราว ขอทบทวนสิทธิ์เกี่ยวกับ การรับเงิน 5,000 บาทตามที่รัฐบาล ได้มอบให้กระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนก็ไปเป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็ ใครได้แล้วก็ไม่ต้องไปใครยังไม่ได้ก็ไปทบทวนสิทธิ์ เพราะเขาก็เป็นประชาชนชาวไทย มีบัตรประชาชน13หลัก เหมือนกัน มีข่าวนี้ปรากฏข่าว ว่ามีหญิงคนหนึ่ง ท่านไม่ได้เงิน 5,000 ท่านก็ไป เรียกร้อง แต่ไม่มีใครสนใจท่านครับ หญิงคนนี้ก็เลย ซดยาเบื่อหนูเข้าไป จนต้องส่งโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า นะครับ ต่อมาก็ช่วยเหลือ ยังมีชีวิตครับชีวิตปลอดภัย แต่ว่าคำพูดของคุณประสงค์ภูลธเนศเนี่ยครับ ท่านบอกว่า คนกินยาเบื่อเขากินในปริมาณที่ตั้งใจพอดีพอดี ฟังใหม่นะครับ คนกินยาเบื่อ เขากินในปริมาณที่ตั้งใจพอดีพอดี หมายความว่า คำพูดนี่จะตีความอย่างอื่นไม่ได้ครับก็คงจะหมายถึง ผู้หญิงคนที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เนี่ย กินยาพอดีพอดีเพื่อเรียกร้องความสนใจ กินยังไงรู้ว่าก็ไม่ตาย อะไรทำนองนั้นครับ แล้วแต่คนจะตีความนะแต่ผมเห็นแล้วมา ท่านปลัดกระทรวงการคลังครับ ท่านเป็นปัจจุบันนี้ท่านเป็นรัฐข้าราชการ เป็นเจ้าขุนบุญนาย ได้สะพายสายสี่สายสูงสุด ปากของท่านนี่ดูถูก มวลมนุษยชาติ ดูถูกมนุษย์ครับ ดูถูกมนุษย์ด้วยกัน ท่านลองกินเป็นตัวอย่างดีไหม ท่านปลัด ผมจะจัดไปให้ไหมยาเบื่อหนูเนี่ยกินเป็นพอประมาณ กินเพื่อไม่ให้ตายเนี่ย แม่ เห็นคนยากจนความเดือดร้อนคนเดือดร้อน แล้วยังมาพูดภาษาแดกดันอย่างนี้ครับ ผมว่าท่าน ไม่เหมาะสมที่จะเป็นปลัดกระทรวงแล้วครับ ไปเป็นคนสวนผมก็ไม่ให้เป็น เพราะว่าจิตใจ ไม่ได้มีความรักต่อสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะรักต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์เกิดมาครับ เสมอกันทั้งนั้นนะครับสองตาสองมือสองแขนสองเท้ามีมันสมอง แต่ว่าโอกาสที่เขาจะ ได้รับการศึกษา <coughs> เล่าเรียน ไต่เต้ามาสูงสุดเหมือนคุณที่เป็นปลัดกระทรวงการคลังเนี่ย มันก็ ไม่มีโอกาสนะครับเพราะว่า มันไม่โอกาสไม่เสมอภาคกันในทางการศึกษา จึงขอเตือนนะครับ คุณประสงค์พูนธเนศครับ ออกมาขอโทษประชาชนซะ แม่ผมไม่รู้จักคุณหรอก หน้าตาก็ตีตีแม่ ไม่ได้ถูกแดดถูกฝนเลยคุณเนี่ย เป็นเจ้าขุนมูนายแท้จริงครับ อย่ารับใช้เผด็จการจนมากเกินไป อย่ารับใช้ชนชั้นปกครองจนมากเกินไปครับ ไปดูถูกประชาชน แหมกินยาพอดีพอดีกินยาเบื่อ ถ้าข้าราชการมี ทัศนคติความคิดอย่างนี้นะครับ แก้ปัญหาไม่รอดหรอกสอชตพรบกฉุกเฉินเนี่ย เขาเรียกว่ารัฐข้าราชการโดยแท้ครับ รัฐข้าราชการโดยแท้ เอาข้าราชการกระทรวงทบวงกรมต่างๆมา เป็นเจ้าภาพในงาน ต่อสู้กับโควิด -19 มันจึงขาดจิตใจที่ผูกมิตรผูกพันกับประชาชนครับ เพราะข้าราชการเขาไม่ได้เกิดจากประชาชน เขามีเจ้านายก็คือเป็นมีอธิบดีมีปลัดกระทรวง แต่ว่าถ้าฝ่ายการเมืองมาจากประชาชนเขาจะมองประชาชนเป็นหลัก นี่แหละครับ แตกต่างกันนะครับออกมาขอโทษซะ ประสงค์เอ้ย ประสงค์พูนธเนศครับ หรืออยากจะเล่นการเมืองก็มาสังกัดเลยดิ มาสังกัดเลยท่านยังบอกว่า มีผู้สื่อข่าวถามว่า ถ้าโรคโควิด -19 ออกมาระบาดรอบสองเนี่ย ท่านก็บอกว่าเงินหมดแล้ว หมดเงินรู้แล้ว หมดเงินสู้แล้วโทษครับหมดเงินสู้แล้ว คลังไม่รู้ ไม่มีเงินสู้แล้ว หากปล่อยให้โควิดระบาดรอบสอง ครับเดี๋ยวนี้ก็กู้เงินกันไป 1.9 ล้านล้าน จะเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อจะตรวจสอบว่าคุณไปใช้เงินอะไรอย่างไรเนี่ยก็ไม่เปิดกัน นี่แหละครับการปกครอง ภายใต้ รัฐประหารซ่อนรูป เอารัฐข้าราชการมาเป็นใหญ่กว่าประชาชน พูดออกมาได้ว่ากู้อีกไม่ได้แล้วเพดานเงินกู้ของเราอย่างง้นอย่างนี้ครับ ท่านครับ ประชาชน เป็นขี้ข้าท่านเลยครับ เงินทุกบาททุกตางนี่เขาก็เสียภาษีอากรไป เป็นเงินเดือนของพวกท่านนะครับ อย่าลืมสิ่งเหล่านี้ ปากอยู่ดีๆหน่อยนะครับคุณ ประสงค์พูนธเนศครับ ผมไม่รู้จักท่านหรอกท่านจบที่ไหนผมก็ไม่รู้ ท่านเป็นปลัดกระทรวงการคลังได้อย่างไรผมก็ไม่ทราบ นะ อันนี้เป็นข้อเสียจริงๆครับ พลเอกประยุทธ์สวัสดีครับ <laughs> เดินออกกำลังครับ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาก็ดูแลลูกน้องคุณดีๆหน่อยก็แล้วกัน เงินเนี่ยประชาชนไม่ใช่ขอทานนะครับ เขาไปขอรับเงินภาษีอากรของเขาเอง ไม่ใช่ว่าเป็นเงินของคุณที่ไหนล่ะคุณประสงค์ พูนธเนศครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการท่านผู้ชมครับ คุณณัฐพลทีพสุวรรณนะครับ อดีตกปปส.เป่านกหวีด จนได้ดี จนมายึดกระทรวงศึกษาธิการครับ คราวนี้ออกระเบียบ กระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนพ.ศ. 2563 คือกล่าวง่ายๆกันแต่ท่านออกระเบียบนี้ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2563 โดยให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นเจ้าของเรื่องนะครับ ท่านบอกว่านักเรียนชายจะไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้ กรณีไว้ผมยาวด้านข้างด้านหลังต้องยาวไม่เลยตีนผม ด้านหน้าและกลางศีรษะให้เป็นไปตามความเหมาะสม และความ มีระเบียบเรียบร้อย ส่วนนักเรียนหญิง จะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้กรณีไว้ผมยาว ให้เป็นไปตามความเหมาะสมและรวบให้เรียบร้อย นะปัญหาการไว้ผม ของนักเรียนมัธยมเนี่ย มันเป็นปัญหามาตลอดแล้วครับ บางคนว่าเอ๊ะต้องตัด เกรียน3ด้านเลยนะให้มันขาว3ด้าน เช่นสวนกุหลาบเทพศิรินทร์เนี่ยเขาเอาจริงเอาจังเรื่องนี้ บางคนว่าโอ้ เรียนดีไม่เรียนดีมันไม่เกี่ยวกับทรงผมหรอกผมยาวผมสั้น ต้องดูสมองเขาโน่นเขาคิดเป็นยังไง อ้าว ก็ถือว่ากระทรวงศึกษาธิการ ได้ออกระเบียบอันนี้เพื่อผ่อนคลายให้นักเรียนซึ่งอยู่ในวัย ที่เป็น เด็กยุวชนเยาวชนเนี่ยครับ เขาจะต้านระเบียบนะครับ ผมเองก็มีความคิดอยากจะไว้ผมแหละ พอไว้จริง ๆ แล้วก็เฉยๆครับ แต่ว่านักเรียนเขาอยากให้ไว้ก็ไว้ตามความเหมาะสม อ่ะลองดูดิ ลองดูนะครับ มีความเห็นเป็นประการใด ท่านดูรายการ ตรงไปตรงมา คุยกับอดิศรวันนี้แล้วเรื่องให้นักเรียน ไว้ทรงผมยาวก็ได้สั้นก็ได้ เป็นไปตามระเบียบตามความเหมาะสม นะครับ ก็ออกความเห็นกันมานะครับ ออกความเห็นกันมา ก็ถือว่า เป็นการออกระเบียบที่ สอดรับกับความต้องการของนักเรียนหรือเปล่า ออกความเห็นกันมานะครับ สรุปแล้ว ก็ขอให้รัฐข้าราชการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย พูดดีๆกับประชาชนหน่อยครับ เขากินยาตายเนี่ย ถ้าไม่ล้างท้องวันนั้นตายนะครับ ถ้าเข้าโรงพยาบาลไม่ทันก็ตาย เพราะฉะนั้นปลัดกระทรวงการคลัง คุณไม่มีสิทธิ์มาชี้หน้า ว่าคนนั้นคนนี้เขากินยาเบื่อหนู พอดีพอดี เพื่อต้องการเรียกร้องความสนใจไม่ได้ คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ